โอ้ย เห็นไหมครับเพื่อนๆ ครับสวัสดีครับ Mass DIY ครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาทำ กับดักแมลงวันทองครับว่าหน้านี้แมลงวันทองกำลังระบาดมีผลกระทบต่อพืชผลของเรามากครับเพราะว่ามันจะไปวางไข่ไว้กับผลไม้ว่าจะเป็นมะม่วงเมลอนฝรั่งก็หลายอย่างใส่มันจะวางไข่ไว้กับผลไม้แล้วก็ปล่อยให้ตัวอ่อนของมันเนี่ยกัดกินผลไม้เพื่อจะเจริญเติบโตต่อไปทีนี้มันก็ทำให้ผลไม้ของเราเน่าเสียไม่สามารถนำมารับประทานหรือนำไปขายอะไรได้ผมก็เลย จำเป็นต้องทำกับดักแมลงวันทองเนี่ยครับเพื่อจะ กำจัดมันแล้วก็ลดจำนวนประชากรของมันให้น้อยลงแล้วก็เป็นตัวล่อให้มันไม่ไปสนใจพืชผลของเราให้มันมาสนใจที่กับดักแทนวัสดุอุปกรณ์ที่มีก็คือขวดน้ำอัดลมครับน้ำขวดเล็กคัตเตอร์เชือกแล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือเชื้อสำหรับล่อแมลงวันทองคิดว่าตัวนี้น่าจะเป็นเฟโรโมนฮะมันจะดึงล่อพวกแมลงวันทองให้มาในตัวกับดักของเราแล้วก็สำลีมาเริ่มกันเลยครับก่อนอื่นเลยเดี๋ยวผมต้องเจาะด้านข้างนะฮะเพื่อจะใช้ขวดนี้เสียบเข้าไปเป็นปากทางเข้าให้แมลงวันทองวิธีการก็คือกรีด อย่างนี้นะ แล้วก็กรีดลงทีนึง ไม่ต้องใหญ่มากนะเอาแค่พอประมาณรูขวดนี้ก็ได้แล้วก็ทดลองเสียบดู นี่เสียบได้แล้วเราก็จะตัดตรงนี้ครับเพื่อให้เป็นปากทางเข้าของแมลงวันทองนี่มันก็จะเป็น ลักษณะอย่างนี้ครับหลังจากนั้นก็เอา ฝาของขวดน้ำอัดลมขวดใหญ่ครับ เจาะรู ใช้คัตเตอร์เจาะ รูแค่พอประมาณให้เชือกฟางผ่านเข้าไปได้ครับ อย่างนี้ครับ นี่เราก็มากะประมาณ กะว่า เราจะให้ ตัวสำลีที่ชุบหัวเชื้อล่อแมลงวันเนี่ยอยู่ประมาณไหนเราจะให้มันอยู่ประมาณนี้แล้วก็ ประมาณนี้ครับ ก็ใช้เชือกฟางเนี่ยฮะ มัดผูกกับสำลีก้อนสำลีไว้ ทีนี้ก็หัวเชื้อ สำหรับล่อแมลงวันทองครับ เปิดออกมา ก็ชุบกับสำลีครับ ชุบ หลายด้านเลย ทั่วเลย นี่ครับมันก็จะอยู่ประมาณนี้เดี๋ยวทีนี้ก็เอาไปดัก ไปแขวนไว้ตรงต้นไม้แล้วก็ล่อมันแต่ว่าไม่ให้ไปอยู่ใกล้กับที่เราปลูกอะไรนะครับเพราะว่า มันเป็นฟีโรโมนมันจะล่อให้แมลงเนี่ยมาเยอะ เราต้องล่อให้มันออกไปไกลๆที่เราปลูก เนี่ยครับเอามาแขวนไว้อย่างนี้เดี๋ยวตอนเย็นก็มาถ่ายอีกทีนึงว่า จะได้เยอะขนาดไหน ครับเพื่อนๆหลังจากที่เราทิ้งกับดักแมลงวันทองไว้ประมาณ 3-4 ชั่วโมงตอนนี้เพื่อนๆก็อยากรู้แล้วใช่ไหมครับว่าผลของการทำกับดักแมลงวันทองนั้นสามารถจับแมลงวันทองได้มากน้อยได้จริงหรือเปล่า เยอะขนาดไหนก็ มาดูกันเลยครับนี่ โอ้โห เห็นไหมครับเพื่อนๆเห็นแล้วขนลุก เอ้ย โอ้ นี่ขนาด ไม่ได้ทั้งวันเนี่ยประมาณ 3-4 ชั่วโมงได้เยอะขนาดนี้ครับได้คนเยอะเลยใช่ไหมฮะ ดูไปขนลุกไป เนี่ยฮะก็เป็น วิธีกำจัดแมลงวันทองที่ผมคิดว่าน่าจะได้ผลดักแล้วก็ล่อให้มันออกห่างจากพืชผลที่เราปลูกครับแล้วก็หลังจากดักได้เยอะๆแล้วก็เอามันออกมาฆ่าครับจะทารุณนิดนึงแต่ว่าก็เป็นวิธีที่ได้ผลครับดูตัวฉกาจของ ไม้ผล ครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะจบเพียงเท่านี้แล้วฮะอย่าลืมนะครับสำหรับใครชอบดูคลิปสิ่งประดิษฐ์เกี่ยวกับงานเกษตรประดิษฐ์งาน DIY เล็กๆน้อยๆในชีวิตประจำวันที่บางทีเราอาจจะคิดไม่ถึงก็อย่าลืมนะครับกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้รับแจ้งเตือนเวลาผมลงคลิปใหม่ๆเนี่ยเพื่อนๆก็ได้รับการแจ้งเตือนแล้วก็สามารถเข้ามาดูคลิปของผมได้เลยสำหรับคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ